จ้า
ครับท่าน
ข้าจะให้เจ้าเป็นคนขับรถนะ
ครับท่าน
เงินเดือน 20,000 บาท เจ้าไปบรรทมเลย
ครับท่าน
ไปบรรทมเลย เดี๋ยวข้าไปบรรทมแล้ว ฮ่าว ง่วงนอนแล้ว นอนหลับดีกว่า ง่วงนอนแล้ว Good night ข้าน่ะ ตื่นเช้าวันนี้แหละ ตอนตี 4 ข้าจะต้องไปในเมืองอยู่ เจ้าเอารถออกมาให้ข้าหน่อยสิ ข้าจะไปแล้ว
ขึ้นรถเลยนะครับท่าน
ได้เลย ไปเลย ข้ามาเพราะเราจะขึ้นรถไฟกัน เร็วๆ ข้าจองรถไฟเองกับมือ
ยินดีต้อนรับ
มานั่งเร็ว
ต้อนรับ
นั่งสิ ข้าอยากไปในเมือง ไปเลย
แล้วไหนคนขับอะท่าน
อ๋อ คนขับไม่มี เพราะเขาเป็น
ให้ผมขับเอง
หุ่นยนต์ ถึงแล้วนะครับท่าน
ถึงแล้วนะครับท่าน
โอเค เธอก็ลงสิ จอดสิ ไป
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ไปกันครับท่าน
ว้าว เมืองนี้มันช่างสวยสดงดงาม เหมือนข้าเคยผ่านมาทางนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
แล้วเจ้าไปไหนเนี่ย เจ้ามานี่ ข้ากำลังจะข้ามชนะแล้ว